ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 372 ความแปลกประหลาดของพระราชวังคริสตัล แค่บันได3ขั้น มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ถังซานกล่าวด้วยความประหลาดใจ กูลี่ยิ้มเจื่อนและพูดว่า ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยเกี่ยวกับขั้นบันไดขั้นที่หนึ่ง ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองได้เข้าสู่โลกที่แปลกประหลาด ทุกอย่างรอบตัวฉันมันกลายเป็นโลกของคริสตัลสะอาดมันวาวและสวยงาม และเมื่อฉันก้าวขึ้นบันไดที่3ฉันได้พบกับตัวเอง ถังซานใจสั่น เจอตัวเองอย่างนั้นหรือ ดังนั้นกูลี่จึงพยักหน้า ใช่เขามีรูปร่างเหมือนฉัน ตอนนั้นฉันกำลังจะถามเขา แต่ฉันถูกเขาโจมตีเสียก่อน น่าเศร้าที่ฉันไม่ได้ป้องกันเพราะค่อนข้างกระทันหัน ฉันจึงถูกมันโจมตี เมื่อฉันตื่นขึ้นมาจากการถูกโจมตี คนเรียกเก็บเงินบอกว่าต้องการที่จะลองอีกครั้งหรือไม่ และต้องจ่ายเงินอีกครั้งในการเข้าไปใหม่ นี่มันหลุมพรางชัดๆ ถังซานขมวดคิ้วเล็กน้อย จักรพรรดิปีศาจคริสตัลถูกเรียกว่ามีอำนาจทุกอย่าง ความสามารถของราชาอสูรคริสตัลที่ทำได้ทุกอย่าง ดูเหมือนจะถูกจำลองแบบ และยังต้องทำซ้ำในแบบเดียวกัน นอกจากนี้ความสามารถทางสายเลือดของมันไม่สามารถสืบทอดได้ บันไดขั้นที่3ก็เหมือนกับการคัดลอกตัวเองให้เหมือนกูลี่ คำพูดแฝงนี้หมายความว่าคุณไม่สามารถเอาชนะตัวเองได้ คุณมีคุณสมบัติอะไรที่จะปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์คริสตัลของมัน ใช่มันอาจจะเป็นกรณีนี้ก็เป็นได้ แต่มันแปลกจริงๆ หลังจากมาถึงศาลบรรพบุรุษ ทั้ง5คนของทีมก็เปิดโลกกว้างทุกอย่างมันแปลกมาก ดังนั้นกูลี่จึงมองถังซานอย่างน่าสงสัย ถังซาน เจ้าว่าข้าควรทำอย่างไรดี ถังซานมองเขากล่าว เหตุใดเจ้าถึงเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีความสามารถเช่นเดียวกับคุณไม่ได้ คุณคิดออกหรือยัง กูลี่ตกตะลึงงันและกล่าวว่าเขาคุ้นเคยกับความสามารถของฉัน และดูเหมือนจะดีกว่าฉันด้วยซ้ำ ถังซานยิ้มน้อยๆกล่าวว่า เช่นนั้นก็ถูกต้องแล้ว ความสามารถเช่นเดียวกับคุณใช้ดีกว่าคุณ คุณไม่อยากเรียนรู้เหรอ แม้ว่าคุณจะไม่สามารถเอาชนะได้ แต่คุณสามารถทนได้ให้นานขึ้น การต่อสู้แบบนี้ไม่ใช่ว่าจะทำให้คุณคุ้นเคยกับความสามารถของตัวเองมากขึ้นหรอกหรือ และจะเสริมสร้างการใช้พลังของเจ้าให้ดีมากขึ้นใช่หรือไม่ กาลเวลาคือความลึกลับสูงสุด เมื่อควบคุมเวลาได้อย่างแท้จริง แม้แต่สายเลือดระดับหนึ่งก็ยังเทียบไม่ได้ ดังนั้นศิษย์พี่กูลี่ ท่านต้องสู้ๆนะ เอางี้พรุ่งนี้ฉันจะไปกับคุณ และรับรู้สึกถึงความลึกลับของพระราชวังคริสตัล งั้นก็ดีสิ มันดีมากหากคุณจะไปกับฉัน ดังนั้นกูลี่จึงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไรที่พวกเขาถือว่าถังซานเป็นแกนหลักมานานแล้ว แล้วฉันล่ะ ตู้ไปถามถังซานอย่างน่าสงสาร ถังซานชำเลืองมองเขาแวบหนึ่งแล้วกล่าวว่าศิษย์พี่ไปแน่นอนว่าท่านต้องไปต่อที่เดิม โปรดจำไว้ว่าเมื่อคุณปีนขึ้นไปครึ่งของตำหนักเมื่อผ่านบันไดแรกครึ่งหนึ่งคุณจะพบการสะท้อนกลับของโชคร้าย และต้องขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพื่อแทนที่ของโชคดีอย่างมากคุณสามารถฝึกฝนได้ในระดับ2ขั้นนี้เท่านั้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการควบคุมโชคลาภของคุณคุณจะไม่สามารถขึ้นไปต่อได้แล้ว ด้วยระดับการบ่มเพาะในปัจจุบันของคุณขั้นต่อไปคุณจะไม่สามารถทนต่อมันได้ อ๋อตู้ไปรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยหากไม่มีถังซานคอยคุ้มกัน ในใจของเขามักจะรู้สึกไม่มั่นคงเสมอ ถังซานมองวูปิงจี้แล้วกล่าวศิษย์พี่ใหญ่พรุ่งนี้ท่านกับเฉิงจือเฉิงจะไปตำหนักกระบี่ศักดิ์สิทธิ์และดำเนินต่อไปวันมะรืนนี้ค่อยเปลี่ยนสถานที่ก็ได้ วูปิงจี้ถอนหายใจฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันอยู่บ้านของฉันจริงๆถ้าฉันมีเงินเพียงพอและมีเวลาเพียงพอฉันอยากอยู่ที่นี่ต่อไป การฝึกบำเพ็ญตบะที่ศาลบรรพบุรุษนั้นรวดเร็วกว่าที่เมืองเคเรยีมากมันเป็นอีกโลกหนึ่ง ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงให้ทุกคนมีสถานะขุนนางและต้องการพาพวกเรามาที่นี่ ถังซานยิ้มแล้วพูดว่านี่ไม่ใช่ผลงานของฉันแต่เป็นอาจารย์เจ้าเมืองเขาเป็นคนชี้แนะ ฉันไม่รู้ว่าศาลบรรพบุรุษยังมีสถานที่ดีๆแบบนี้เลยพวกเรามาทำงานร่วมกันเถอะ สำหรับการฝึกฝนที่นี่เป็นเวลานานอาจเป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามหลังจากเข้าใจที่นี่เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ฉันยังต้องกลับไปตกตะกอนอีกสักพักก่อนที่จะกลับมาอีกครั้ง ในส่วนเรื่องของเงินนั้นศิษย์พี่ใหญ่ไม่ต้องกังวลข้ามีวิธี เมื่อมีเงินสามารถจัดการทุกอย่างได้แล้ววูปิงจี้หัวเราะทันที แม้ว่าทุกวันเขาจะใช้เงินทาสจำนวนมากเพื่อฝึกฝนในพระราชวัง แต่2 วันมานี้เขาคิดในใจว่ามันคุ้มค่าอย่างแน่นอน นี่เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับพวกเขาที่จะขัดเกลาตัวเองเพื่อทะลวงเข้าสู่ระดับเทพในอนาคต เมื่อเทียบกับความเกียจคร้านของชนชั้นสูงส่วนใหญ่เผ่ามารและอสูรวิญญาณ ความขยันหมั่นเพียรเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบของมนุษย์พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความเหนื่อยล้าคืออะไร รถม้าแล่นไปตามถนนอย่างราบรื่นหลังจากทุกคนเล่าถึงสภาพการฝึกบำเพ็ญตบะของพวกเขาแล้ว พวกเขาก็หลับตาลงเพื่อพักผ่อนอย่างรวดเร็ววันปีนเขาการฝึกอบรมภายใต้ความกดดันความเข้าใจ สำหรับพวกเขามันเป็นการบริโภคที่ไม่น้อย แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลังจากมาถึงศาลบรรพบุรุษ มันก็เหมือนกับการเปิดประตูสู่โลกใหม่นี้อย่างแท้จริง ถังซานกระหินแห่งโชคลาภก้อนนั้นไว้ในใจครุ่นคิดอยู่เงียบๆประสบการณ์ของศาลบรรพบุรุษเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเขา ทุกสิ่งที่พบเจอในที่แห่งนี้ล้วนสร้างความประทับใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก และได้ชี้นำอนาคตของเขาด้วย เมื่อกลับมาถึงโรงแรมเขากินอาหารง่ายๆและแยกย้ายกันกลับไปที่ห้องเพื่อพักผ่อน ถังซานกลับมาที่ห้องของตนเองในสมองยังคงปรากฏการเปลี่ยนแปลงของโชคลาภที่ตนเองรู้สึกในวันนี้ แม้ตลอดกระบวนการของเขาเขาอาจจะไม่ได้ใช้เนตรสวรรค์เฉียบคม แต่สำหรับความเปลี่ยนแปลงของโชคลาภเหล่านั้นกลับจดจำไว้ในใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในร่างกายยังกักเก็บพลังแห่งโชคลาภไว้เป็นจำนวนมาก เมื่อกลับมาถึงห้องเขาไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์จะสัมผัสอะไรได้ เขาเดินตรงไปยังห้องฝึกฝนเพื่อปลดผนึกเนตรจิ้งจอกสวรรค์ ทันใดนั้นเนตรสวรรค์ที่เฉียบคมก็ราวกับรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง พลังแห่งโชคลาภที่สะสมอยู่ในร่างของเขาพลันสั่นไหวอย่างรุนแรง ตราประทับเนตรจิ้งจอกสวรรค์พลันสว่างวาบขึ้นราวกับกลายเป็นกระแสน้ำวนสีขาววานกลืนพลังแห่งโชคลาภมหาศาลเข้าไปภายในตัว ตอนนี้จิ้งจอกสวรรค์ของถังซานเปลี่ยนไปเท่ากับขั้นที่6เหมือนกับตู้ไปเป็นสามหาง เวลานี้ภายใต้การดูดซับพลังจากเนตรสวรรค์ที่เฉียบคมเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าตราประทับของเขาเต็มขึ้นมาหลายส่วน การรับรู้ถึงโชคลาภดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยไม่ต้องสงสัยเลยว่าโชคลาภเป็นหนึ่งในความสามารถที่ยากที่สุดที่จะเข้าใจ แม้แต่เผ่าจิ้งจอกสวรรค์ก็ยังเป็นเช่นนั้น แต่ในศาลบรรพบุรุษมีภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งโชคลาภเช่นนี้ การที่เผ่าจิ้งจอกสวรรค์จะฝึกฝนและควบคุมโชคลาภนั้นย่อมง่ายดายกว่ามาก แต่หลังจากผ่านความรู้สึกในการปีนเขาในวันนี้ถังซานก็ค้นพบว่า ยิ่งฝึกพลังแห่งโชคลาภลึกเท่าไหร่เกรงว่าจะต้องรับผลสะท้อนจากความโชคร้ายมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นยิ่งพวกเขาเลื่อนขั้นขึ้นยิ่งมาก ก็ยิ่งยากสำหรับเผ่าจิ้งจอกสวรรค์มากขึ้นเท่านั้น หากโชคร้ายมีความเสี่ยงที่จะตกตาย เพราะในทางทฤษฎีแล้วเผ่าจิ้งจอกสวรรค์นั้นไม่มีพลังการต่อสู้ใดๆเลย โชคลาภเป็นผลตรงกันข้ามของความโชคดีภายใต้การควบคุมความโชคดีอย่างมากโชคลาภก็เป็นเพียงเงินออม หากไม่มีการระบายเพียงพอก็มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาขึ้นมา เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ทันใดนั้นรูม่านตาของถังซานก็หดแคบลงอย่างรุนแรงเพราะเขาตระหนักได้ถึงปัญหา ไม่ว่าราชาจิ้งจอกสวรรค์จะผ่านอะไรมาหลายรุ่นแต่พวกเขาก็รวบรวมโชคลาภของดาวฟ้าครามทั้งหมดไว้ในศาลบรรพบุรุษของพวกเขา จนกลายเป็นภูเขาจิ้งจอกสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ กล่าวคือพวกเขาเกือบจะรวบรวมความโชคดีของดาวเคราะห์ทั้งดวงไว้ที่นี่ เพื่อนำโชคมาสู่เผ่าภูตผีอสูรและเผ่าอสูรวิญญาณและทั่วทั้งทวีปนางฟ้า ดังนั้นในขณะที่การจับโชคของดาวเคราะห์ด้านตรงข้ามของโชคความโชคร้ายทั้งหมดที่เป็นของดาวเคราะห์มันหายไปไหน โชคลาภและโชคร้ายปรากฏขึ้นบนร่างของเจ้าของจิ้งจอกสวรรค์ เมื่อโชคของดาวเคราะห์ได้รับผลกระทบอย่างมาก โชคทั้งหมดจะรวมตัวกันในที่เดียวแล้วโชคร้ายอยู่ที่ไหนล่ะ มันกระจายไปทั่วดาวเคราะห์หรือถูกดึงออกมาเพื่อเก็บไว้ที่ไหนหรือเปล่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าใครก็ตามที่ได้รับโชคลาภนี้เมื่อโชคร้ายปะทุขึ้นมา คนแรกจะต้องเป็นพวกเขาอย่างแน่นอน เมื่อคิดได้เช่นนี้แม้แต่เขาก็ยังอดใจเต้นแรงไม่ได้ถังซานดูเหมือนจะพบเส้นทางที่จะคุกคามเผ่ามารและเผ่าวิญญาณได้อย่างแท้จริง ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ